คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่างมีดวงดาวสองดวงกำกับอยู่ด้านบนนะครับ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยกดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขนะครับ จะได้รู้ว่าตัวเลขใดน่านำเอาไปใช้นะครับ โดยสูตรนี้เริ่มเข้าเริ่มดูเริ่มเดินตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกสามสถิติจากสามสิบงวดที่เราเริ่มดูกันก็เป็นสามสิบเอ็ดงวดครับ แต่ว่างวดที่แล้วมันหลุดนะเป็นสามสิบเอ็ดงวดมีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดเท่านั้นนะครับ แต่ขออนุญาตตามกันนะครับ เหตุใดแล้วทำไมถึงตามนะก็ต้องมาดูกันนะครับ เรามาดูในวิธีการคำนวณและวิธีการเดินของมันนะครับ มาเลย
นะครับเรามาดูนะ อ่า สูตรเข้าตั้งแต่หนึ่งตุลาคมใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาดูหนึ่งตุลาคมนะ หนึ่งตุลาคมครับ ที่ออก แปดเจ็ด แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม สองตัวล่างออก ห้าเก้า ครับ เราใช้ในส่วนของหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักพันรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองครับ บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งซึ่งคูณด้วยสอง บวกด้วยสิบหน้าครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสี่ครับ บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่สองครับ บวกด้วยหน่วยหน่วยหลังครั้งที่หนึ่งครับ บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสาม บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่สองนะครับ ก็เป็นสามบวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยเก้าสี่สามสิบหกบวกด้วยหกบวกด้วยสี่อีกครั้งหนึ่งแล้วบวกด้วยห้าครับ บวกด้วยหนึ่งคูณสามก็คือบวกด้วยสามแล้วก็บวกด้วยศูนย์นะครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ช่วยผมรวมเลขหน่อยครับ ผมขอปิดตัวเลขไปก่อน ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้
ได้เท่าไหร่ครับ ของผมได้ ยี่สิบเก้า ของคุณได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บวกหนึ่งคงที่ครับ ยี่สิบเก้า บวกหนึ่ง ยี่สิบเก้า บวกหนึ่ง เป็น สามสิบ ใส่ศูนย์ครับ อ่า ใส่ศูนย์ก่อน ศูนย์ บวกหนึ่ง ได้ หนึ่ง หนึ่ง บวกสี่คงที่เป็น ห้า ครับ ห้า บวกสามคงที่เป็น แปด ได้ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด ครับ วิ่งล่าง วิ่งล่าง ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด เอามาดูนะครับ สิบหก ตุลาคมครับ ออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง ตัวล่าง สาม แปด นะครับ เลขแปด เข้ามาหลักหน่วยล่าง เห็นไหมครับ อ่ะ เห็นชัดไหม โอเค เลขแปด เข้ามาหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ สิบหก ตุลาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ หก เจ็ด หนึ่ง สี่ ครับ หก เจ็ด หนึ่ง สี่ นะ หก เจ็ด หนึ่ง สี่ เรามาดู หก เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม ออก สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ เลขสี่ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ ต่อมา หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ อ่า หกหนึ่งเจ็ดสี่ เลขสี่ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ หกเจ็ดหนึ่งสี่ ครับ หกเจ็ดหนึ่งสี่ หกเจ็ดหนึ่งสี่ นะ เรามาดูนะครับ หกเจ็ดหนึ่งสี่ เลขสี่ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่าง เลขหก เข้ามาหลักหน่วยล่าง เข้ามาสองตัวล่างครบเลยครับ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ แปดเก้าสองห้า แปดเก้าสองห้า ครับ เลขแปด เข้ามาหลักสิบล่างนะครับ ต่อมา หนึ่ง ธันวาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ เจ็ดแปดสองห้า ครับ เจ็ดแปดสองห้า เจ็ดแปดสองห้า นะครับ เลขเจ็ด เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ ต่อมา สิบหก ธันวาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ เก้าศูนย์สี่เจ็ด เก้าศูนย์สี่เจ็ด นะ เรามาดูครับ เก้าศูนย์สี่เจ็ด เก้าศูนย์สี่เจ็ด ครับ เลขเก้า เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สามสิบ ธันวาคม หกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ หนึ่งหก หนึ่งสองหกเก้า ครับ หนึ่งสองหกเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสองหกเก้า ครับ เลขหนึ่ง เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เห็นไหมครับ เข้าต่อเนื่องนะ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ เก้าศูนย์สี่เจ็ด เก้าศูนย์สี่เจ็ด นะครับ เก้าศูนย์สี่เจ็ด เลขเก้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่าง เลขเจ็ด เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ สามสี่แปดหนึ่ง สามสี่แปดหนึ่ง ครับ เรามาดูนะ สามสี่แปดหนึ่ง สามสี่แปดหนึ่ง ครับ เลข สิบหก กุมภาพันธ์ครับ สองตัวล่างออก สามเก้า เลขสาม เมื่อกี้อะไรนะ สามสี่แปดหนึ่งใช่ปะเลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เจ็ดแปดสองห้า เจ็ดแปดสองห้าครับเรามาดูนะ เจ็ดแปดสองห้าเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่ครับ คำนวณวิ่งล่างได้เก้าศูนย์หนึ่งสี่ เก้าศูนย์หนึ่งสี่นะครับ สิบหกมีนาคมออกอะไรสี่สองสอง สองตัวล่างออกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเลขเก้าเข้ามาหลักหน่วยล่างเลขหนึ่งเข้ามาหลักสิบล่างเห็นไหมครับเข้ามาสองตัวล่างครบเลยไหมครับ อ่า สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ศูนย์หนึ่งห้าแปด ศูนย์หนึ่งห้าแปด นะครับเรามาดูนะ ศูนย์หนึ่งห้าแปดครับ ศูนย์หนึ่งห้าแปดครับเลขศูนย์กับเลขห้าเห็นไหมครับเข้ามาครบสองตัวล่างเลยอย่าให้เข้านี้ทุกงวดเลยใช่ไหม อ่า หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้หกเจ็ดหนึ่งสี่ครับหกเจ็ดหนึ่งสี่เรามาดูนะครับ หกเจ็ดหนึ่งสี่ เลขหกครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับต่อมา สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้แปดเก้าสามหก แปดเก้าสามหกครับ แปดเก้าสามหกเรามาดูซิ แปดเก้าสามหกนะครับ แปดเก้าสามหกนี่ว่าแต่มาออกอะไรออกหนึ่งแปดเลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาสองพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้หนึ่งสองหกเก้าครับหนึ่งสองหกเก้า หนึ่งสองหกเก้านะเรามาดูครับ หนึ่งสองหกเก้าเลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ ห้าหกศูนย์สาม ห้าหกศูนย์สามครับ ห้าหกศูนย์สามเรามาดูนะครับห้าหกศูนย์สาม เลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ เจ็ดแปดสองห้า เจ็ดแปดสองห้าครับเรามาดูนะ เจ็ดแปดสองห้าเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของ หลัก หน่วยล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้สองสามเจ็ดศูนย์ สองสามเจ็ดศูนย์ครับเรามาดูนะสองสามเจ็ดศูนย์ สองสามเจ็ดศูนย์ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ออกสองเก้า เมื่อกี้อะไรนะสองสามเจ็ดศูนย์เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เห็นไหมครับเข้าต่อเนื่องนะหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ครับคำนวณวิ่งล่างได้ศูนย์หนึ่งห้าแปดครับศูนย์หนึ่งห้าแปด ศูนย์หนึ่งห้าแปดครับเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้ห้าหกศูนย์สาม ห้าหกศูนย์สามครับเรามาดู เลข หกครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้หนึ่งสองหกเก้า หนึ่งสองหกเก้า หนึ่งสองหกเก้า นะครับ เรามาดูครับ หนึ่งสองหกเก้า นะครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ สิบหก สิบหก แป๊บนะ สิบหก สิงหาคม โอเค สิบหก สิงหาคม หกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ เก้าศูนย์สี่เจ็ด เก้าศูนย์สี่เจ็ด ครับ เรามาดูนะ เลขเจ็ดครับ เข้ามาตำแหน่งของ หลักสิบล่าง เลขเก้าเข้ามาหลักหน่วยล่าง เห็นไหมครับ เข้ามาสองตัวล่างเฉยเลยนะครับ หนึ่ง กันยายน หกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ ศูนย์หนึ่งห้าแปด ครับ ศูนย์หนึ่งห้าแปด ศูนย์หนึ่งห้าแปด ครับ เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ สิบหก กันยายน หกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ เจ็ดแปดสองห้า เจ็ดแปดสองห้า ครับ เจ็ดแปดสองห้า เลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ สามสี่แปดหนึ่ง สามสี่แปดหนึ่ง ครับ เรามาดู สามสี่ สามสี่ สามสี่แปดหนึ่ง เลขสามเข้ามาหลักสิบล่างครับ เลขแปดเข้ามาหลักหน่วยล่าง เข้ามาสองตัวล่างครบครับ สามแปด เลยนะ เข้ามาบ่อยนะ สามแปด เนี่ย แปดสาม เนี่ย เข้ากลับแล้วกลับอีก สิบหก ตุลาคม หกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ ศูนย์หนึ่งห้าแปด ศูนย์หนึ่งห้าแปด ครับ เรามาดูนะ เลขห้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้เลย ศูนย์หนึ่งห้าแปด ครับ ศูนย์หนึ่งห้าแปด ศูนย์หนึ่งห้าแปด เลขจุดเดิมนะครับ เลขห้าเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ สี่ห้าเก้าสอง สี่ห้าเก้าสอง ครับ สี่ห้าเก้าสอง นะครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ หนึ่ง ธันวาคม หกสี่ นะครับ เรามาดูกันหน่อยนะครับ สักครู่นะครับ เหมือนหน้าจอจะเอียงแป๊บนะ โอเค เจ็ด บวกด้วย เจ็ด สอง สิบสี่ บวกด้วย สี่ บวกด้วย เจ็ด สอง สิบสี่ บวกด้วย สี่ บวกเข้าไปนะครับ บวกด้วย สี่ สาม สี่ สิบสอง บวกด้วย สอง บวกด้วย เก้า ครับ บวกด้วย ห้า บวกด้วย สี่ สาม สิบสอง บวกด้วย สอง บวกด้วย หนึ่ง ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ สามสิบ สามสิบสี่ เท่ากันไหมครับ สามสี่ ไหม อ่ะ ลองคำนวณดูนะครับ ได้ สามสี่ เท่ากันไหม สามสิบสี่ บวก หนึ่ง เป็น สามสิบห้า ใส่ ห้า ห้า บวก หนึ่ง คงที่เป็น หก หก บวก สี่ คงที่เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ศูนย์ บวก สาม ได้ สาม ได้ ห้าหกศูนย์สาม ถูกต้องไหมครับ ห้าหกศูนย์สาม เรามาดู ในงวดของ สิบหก ธันวาคมนะครับ สิบหก ธันวาคมครับ ออก หกสามห้า หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวแปดสาม เลขสามเข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างครับ สิบหก ธันวาคม หกสี่ ครับ หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวแปดสาม สาม บวกด้วย อ่าสามบวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสองคูณสี่บวกด้วยแปด บวกด้วยเก้าบวกด้วยหกครับบวกด้วยห้า สามสิบห้าบวกด้วยห้า บวกด้วยสองบวกรวมกันเท่าไหร่ครับได้เท่ากับ ตึ๊ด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 กดเครื่องคิดเลขเลยฮะได้เท่าไหร่เอ่ย ช่วยกันคิดครับได้ ได้เท่าไหร่ครับเพื่อนๆได้ สี่สิบเอ็ด เท่ากันไหม ถ้าชาวเลขก็จะไวหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชาวเก่งชาวเลขนะ สี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสี่สิบสองนะใส่สองดูซิตัวเลขวิ่งจะเป็นเลขอะไรบ้าง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสามใส่สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์อ่าได้แล้วครับได้เลขวิ่งสองสามเจ็ดศูนย์ครับ สองสามเจ็ดศูนย์ครับเรามาดู สองสามเจ็ดศูนย์นะครับสามสิบธันวาคมหกสี่นะครับสามสิบธันวาคมหกสี่ นะครับ หนึ่งบวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยห้า สอง สิบบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยเจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สิบสอง บวกด้วยแปด เจ็ด สี่ แปดบวกด้วยแปดนะบวกด้วยเก้า บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสี่ สาม สิบสองบวกด้วยสอง บวกด้วยเก้า บวกรวมกันเท่าไหร่ครับได้เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขเลยครับ บางคนก็บางคนเช้าเลขนะช้าไวต่างกันนะครับได้เท่ากับสี่สิบสี่ไหม อ่ะ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกหนึ่งคงที่เป็นสี่สิบห้าใส่ห้า ไม่รอแล้วนะ ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้ สาม ได้วิ่งล่างครับตัวเลขห้า เลขหกเลขศูนย์และเลขสามครับในงวดที่แล้วมันหลุดไป นะครับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับเป็นหลุดครั้งที่หนึ่งนะครับสามสิบงวดหลุดหนึ่งงวด นะครับสามสิบเอ็ดงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ เรามาดูนะครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่ขออนุญาตตามต่อนะครับแปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า สองตัวละออกเก้า สองครับแปดบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยแปด หนึ่ง แปด สี่ สาม สอง บวกด้วยสอง บวกด้วยสอง บวกด้วยหกครับ บวกด้วยเก้า บวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสามครับบวกด้วยเก้าบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับช่วยคำนวณหน่อยครับได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่ครับสี่สิบเอ็ดไหมอ่ะสี่สิบเอ็ด ใช่ไหม สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่สิบสอง ใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ได้วิ่งล่างสองสามเจ็ดศูนย์ครับ สองสามเจ็ดศูนย์ โอเคนะ อ่าวิ่งล่างครับ มีดวงดาวสองดวงกำกับด้านบนนะครับ โดยสูตรนี้เริ่มดูเริ่มเดินตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกสามสถิติสามสิบเอ็ดงวด มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดนะครับ ขออนุญาตตามในส่วนของสูตรนี้นะครับ ไม่หลุด นะครับ ผมคิดว่าในงวดนี้น่าจะกลับมาเดินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็นำไปเทียบกัน รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ